ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แม็กจำเนื้อนะลูกเนื้อพี่แม็กยังจำไม่ได้เลยนะ ใช้ให้เวลากับตัวเองเยอะๆอยู่กับตัวเองเยอะๆมีสมาธิเยอะฟังเพลงเยอะๆนะเล่นน้อยๆดีแล้ว มันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงแม็กก็จะได้เข้าใจว่าเวลาแม็กจะทำอะไรแม็กต้อง stop หยุดตัวเองให้ได้
แม็กหยุดไม่ได้พี่
แม็กหยุดเคยรู้ว่าแม็กหยุดไม่ได้ไงก็ครูก็ครูถึงต้องหยุดให้แม็กไงเข้าใจปะ
อะไรแม็ก แบบแม็กก็พยายามแต่แบบ คือน้ำเข้ามาถามแม็กมันแบบแม็กก็รู้สึกผิดแล้วแม็กน้ำก็เข้ามาถามแล้วแบบ แม็กไม่รู้เป็นคำถามหรือเปล่าแต่น้ำบอกว่า พี่ก็ดูจริงจังแล้วทำไมเวลาถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นทำให้คนแบบแม็กก็แบบแม็กแม็กก็แค่บอกว่าแม็กไม่ได้ทำคือเราก็ไม่ได้อยากให้ใครเสีย
อืมอืม อืม อืม
แต่มันหยุดไม่ได้จริงแม็กไม่ได้รู้จะอธิบายไงก็เหมือนคนที่ เวลาร้องไห้แล้วแบบเขาบอกว่าอย่าร้องอย่าร้องแล้วก็มันมันคงจะเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยแหละเดี๋ยวจากนี้ไปมันจะหยุดได้ ไม่ร้อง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  เดี๋ยวจากนี้ไปมันจะหยุดได้ เดี๋ยวมันจะหยุดได้
นี่ จะบอกว่าเมื่อกี้ครูไม่ได้ว่านะแม็กนะเออเออเออ
ไม่ไม่ครูคือมัน คือแม็กจะบอกว่าแบบ
วันนี้ อ่าทำไม
คือแบบมันหยุดไม่ได้นะไม่ใช่ว่าเราไม่จริงจัง
โอ โอเค โอเคไม่ครูจะบอกว่างี้คือวันนี้มันเยอะมากก็เดี๋ยวมันก็ต้องไปร้องอะไรรู้ก็ใครมันจะไปรู้ล่าอีกแล้วอันนี้อีกคือเพราะงั้นเนี่ยแม็กจะต้องมีสมาธิให้เยอะๆเข้าใจป่ะครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้โกรธครูหรือว่าอะไรแต่แบบ
เออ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่คือเพื่อนก็เข้ามาถามแม็กว่าเออพี่ก็ดูจริงจังแต่หมายถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นแบบ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ไม่คือเราไม่ได้ ทำเล่นทำอะไรแต่แบบ
อ่าอ่าอ่า
คือมันหยุดไม่มันครูแบบไม่รู้จะพูดยังไงแบบเราก็รู้แล้วเขาจริงจังเราก็อยากจริงจังแต่มัน
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันมันเบรกไม่ได้หรอ
อ่าเพราะงั้นแม็กต้องหาให้ได้ว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อย่างที่ครูโรจน์บอกคือครูเข้าใจแล้วเหมือนเวลาเราหัวเราะเราหัวเราะเราหยุดไม่ได้อะมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ก็พยายามบอกว่างั้นให้คนอื่นร้องไปก่อนมันเริ่มไม่ได้
ไม่ต้องซีเรียสค่อยๆปรับไป ค่อยๆปรับไปนะนึกเข้าใจเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ครูให้ทำเนี่ยนะถ้าเกิดว่าครูดูแล้วมันไม่รอดอ่ะครูจะเอาออกหมดเลยครูไม่ให้ทำเลยเพราะงั้นครูจะทำให้แบบเหมือนแบบเออลองดูก่อนถ้าแม่ทำได้ทำถ้าทำไม่ได้ไม่ทำแค่นั้นเองจบแค่นั้นแต่ว่าลองดูก่อนนะคะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสมาธินั่นแหละแม็กอย่างอื่นนะไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจไม่เข้าใจแบบไม่คือบางคนก็ยังไม่เข้าใจแม่เหมือนกันไม่ก็ไม่ก็อยากให้เขาเข้าใจเหมือนกัน
เออไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
ครับ
อย่าคิดเยอะเข้าใจป่ะนอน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 ให้หลับพรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ไม่มา
อะไรไม่ใช่ใช่คือเราแบบไม่เราไม่ได้อยากทำเล่นเราก็เข้าใจว่าคนอื่นรอเราแล้วใช่ป่ะแต่มันเอาไม่ได้มันเอาไม่อยู่ครับ
คนเราไม่ได้ควบคุม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เมื่อกี้ไม่มีใครโทษเราก็ไม่ได้โทษ
ใช่แม็ก
เราก็ชิล
แม็กไม่รู้เป็นคำถามหรอ
ไม่มีใคร
ไม่ใช่
เราไม่เป็นไร
ก็รู้ก็พี่พี่รู้สึกไม่ดีแล้วน้ำบอกว่า เอ้ยพี่พี่ก็ดูเป็นคนจริงจังแต่หมายถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นพี่ไม่ได้อยากทำเล่นเลยเข้าใจว่าคนอื่นรอแล้วพี่แบบอดแต่กดดันมากนะเพราะว่ามันต้องมาจริงจังเนี่ยแบบ
ไม่ได้โกรธไม่คือน้ำห่วงที่น้ำเคยพูดอีกแล้วไว้ตอนตอนวันนั้นเนี่ยน้ำก็เลยห่วง
คนแรกกดดันจริง นี่เราทางเดินอ่ะคำนี้แหละ
แล้วไอ้ที่แบบเขารอเราเข้าใจเปล่ามีใครบ้างที่แบบรู้ว่าเขารอแล้วแต่มันยังหัวเราะอยู่มันมันก็ไม่รู้กาลเทศะจนเกินไปแต่เราหยุดไม่ได้มันทำไม่ได้เงี้ย
เฮ้ยมันไม่มีใครคิดหรอกเว้ยเออมันเป็นไรเมื่อกี้แบบไม่ได้ซ้อมก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็มาซ้อมมันเอง
ซ้อมรอ
ไม่เป็นไร ซ้อมใหม่ป่ะเฮ้ยซ้อมใหม่ป่ะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือที่ครูให้
อยากกินบะ
Love you
จ้า
ตาเราโอดแล้วนะเราไม่คิดว่า
เฮ้ยกระเป๋า
ทุกคนมีเป็นกำลังใจให้
อ๋อคุณเอาไปแล้ว
ใช่ที่คุยดูใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ฟังเพลงใช่ป่ะแยกแม็กแยกฟังเพลงก่อนดีกว่า รู้เลยว่า ยังไม่พอ เมื่อกี้ฟัง
เขาเป็นคนรับผิดชอบคนอื่นไง
ว่ายังฟังเพลงไม่พอแล้วซ้อมซ้อมเยอะกว่าฟัง
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับ
ไม่หนูก็ห่วงท่อนแรปด้วยไงเป็นท่อนที่เป็นนั่นแล้วแบบภาษาทั้งภาษาทั้งสำเนียง ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยว
อย่าเครียดนะ เอ๋ไม่มีใครเครียดหรอกเนาะ ยิ้มสิไม่เหมือนพี่แม็กเลย
เหมือนอยู่ต้องใช้เวลานิด
เอ๋ ตาเอ๋
ขอเวลาแป๊บนึงเดียว
สู้ๆน้องไปซ้อมทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันซ้อมก่อน
เฮ้ยเลย
ซ้อมไปก่อนดิไม่เอาแล้ว โอเค
น้ำนอนนอนวันนี้ไม่ไหวแล้วจริงคิดว่าเราทำแล้วน่าจะตลก คือแบบโอ้แล้วแบบบอกว่าหนูไม่ได้จริงจังเลยแต่หน้าหนูแบบแบบด่ามาก น้ำไงน้ำเข้ามานั่งถามพี่คือจริงจังแล้วทำไมพี่ชอบทำเล่นเวลาเขาจริงจัง คือเราไม่ได้ทำคือถ้าเข้าใจ feel แม็กอาจจะรู้ว่าแม็กไม่ได้อยากทำเล่นแม็กก็อยากเอากลับมาร้องอยู่ดีแหละแต่มันแบบ feel ตอนนั้นมันเอาไม่ดูไม่อยู่แล้วทั้งนั้นที่แม็กก็รู้ว่าแม็กซีเรียสแม็กก็พยายามมันก็ออกมาไม่ได้ เหมือนเวลาเราร้องไห้กันทีแล้วแบบ หยุดร้องก่อนแล้วร้องเพลงต่อเนี่ยมันมันทำไม่ได้มัน feel มันดึงกลับมาไม่ได้แล้ว คือแบบเออแค่แค่ตอนแรกมันก็รู้สึกผิดมากแล้วเนี่ย เออเหมือนเหมือนมันย้ำมัน คือความมันเนี่ย
เอาหน้า
ดูสงสาร ไม่ไม่ไม่อยากให้น้องเขามองว่า เออเขาแม่โกรธเขาไม่ได้โกรธแต่แบบ ไม่แค่แบบเฮ้ยแสดงว่าไม่เข้าใจเราไม่หว่า แต่แสดงเขาคิดว่าเราทำเล่น แล้วก็บอกไม่ได้จริงจังหนูไม่ได้ซีเรียสพี่ซีเรียสผม เป็นนอนเรียนหัว
วันนี้ครูบอกว่าทำไมคุณแต่งตัวใหม่ ทำไมคุณแต่งตัวเหมือน